อยู่นะ
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ มื้อนี้ก็ มาเที่ยวป่าคือเก่าทุกคน มื้อนี้พวกเฮาก็มากันอยู่4คนนะ ขี่รถจักรมาทุกคนนะมื้อนี้บ่ได้เอารถไถมา มื้อนี้ก็ มาอยู่หากินเช่นเก่าเช่นเคยนะจักสิมันบ่มันก็เดี๋ยวถ้าติดตามถ้ารับชมนำกันทุกคน แต่ที่แน่ๆก็มาก็มันก่อนเลยนะ นี่แหละ มันไก่ ไก่ก็ไก่มาแต่บ้านพุ่นละ อันไหนบ่เก่ามา เทื่อตำบิดเลยนะ เป็นอะไรอันนั้นบ่ไก่บ่มานะ ไก่ขนาด <laughs> เห็นเพิ่นจมได้ไกลไกลว่ะ บ่เคยมาจักเทื่อ ยังปอกๆอยู่
ฮะ ตำแตง
ตำแตง
แม่น
โอ้ตำแตงกินกับปิ้งไก่
แม่น
โอ้มันก็สุดยอดแน่นี่แหละ
สบายดีทุกคน สบายดีคือเก่าเนาะ
มื้อนี้มีบ่จึกมาพร้อมได้มื้อนี้ อยู่ว่างๆมีแต่พวกบ่มีเวียกดอกมานี่ <laughs>
<laughs>
พวกวางเวียกวางงาน
บ่เพราะว่าโซนนี้บ่เคยมาเด้
เออเลยอยาก
วิวมันก็คักเด้ ขี่รถมาทางแม่น
มาเที่ยวเบิ่งเนาะ
แม่น
ตอนนี้เฮามานี่ก็ ใกล้จะค่ำแล้วทุกคนนะเฮาเดินทางมาก็ตั้งแต่ ออกโตมาก็ตั้งแต่เที่ยงพุ่นแหละ ตอนนี้ก็แม่น4โมงแล้วบ่
4 โมงไป
4โมงปลายบ่
แม่น สิเข้าหา
นี่ มื้อนี้ก็พาทีมงานมาหาเที่ยวนะ ทีมงานแต่ละคนว่าอยากเห็นบ่กล่าวก็อยากเห็นว่า อยากเห็นบอนนั้นที่เฮามาแล้วถ่ายคลิปลงเด้ ไกลขนาดพุ่นน่ะเดินทางมาก็ โซนนี่ก็สิมีคนนอนนี่นะโซนนี้ ชาวบ้านแหละที่มา เนี่ยก็ พากันนั่งฟืนนั่งไฟอิหยังบางคนก็นอนหันเลยเป็นหม่องเป็นนั่นนะหินก็จนเหลือมหมดแล้ว
มันน่าเชื่อบ้างเงิน
ฮะ
นอนเชื่อบ้างเงิน
พูดเลยเฮาก็นอนซนนะ
เดี๋ยวนอนนี่
บ่แล้ว
เห็นปะ
เราไปย่านงูเหลือมบ่
นอนนี่
<laughs> นอนอยู่นี่บ่ ได้ สวยงามคือเก่าทุกคน เพราะว่า ทีมงานเฮาว่าอยากมาหม่องมีสัญญาณแหน่อยู่เทิงนี่ก็มีสัญญาณเด้อ สามารถลงคลิปลงหยังได้สบายเลย
งานตาย โค้งเลยเป็นโค้งนะ ด่ามันจะด่ามือนะ
นั่งแค่นี้ดิ
อันนั้น น้องทากินไก่เลย แก แจ๊ะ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 
สุกแล้วมันเนี่ย ไปมันบอกไง ไปได้ทุกคนเลยกินข้าวอยู่เทิงไปได้ มันกินข้าวเนี่ยคักขนาด ตอนนี้
กันอันนี้ฮักนี่เรา
ตอนนี้หักนี่บ่อยากนึกสภาพเลยนะ ไปสิเป็นอะไร
เซ็ตแล้วนะ หักบ่ฮักแล้วเนี่ยนานอยู่ได้
อืม
อันใด
แซ่บ แซ่บขนาดเลย
ได้อันใดอยู่แล้วน้ำนั้น มา มา กินข้าวนำกันนะทุกคน อยู่เขาละ
อย่าหักเด้อ
หักบึ้มลงนี้
หักบึ้มนี่แล้วเลยเด้อ บ่อยากนึกสภาพเลย
แล้วกันเรียนล้อวะ
มาทุกคนกินข้าวนำกัน อาหารก็ได้ตำแตงกับปิ้งไก่คือเก่า
จากนั้น
ของแซ่บได้นี่ของมักอีก
เอามันไปแล้วเยอะ
ว่าระวังตกได้
ขึ้นตอนนี้เลย
เบิ่งหายาก
ตอนนี้ตะเวนกำลังตกดินนะ สวยงามขนาดอยู่นี่ เห็นไหม ปะจึก
นอนสูดบรรยากาศโคตรคักเลย
แจ่มขนาดเนาะ
แต่ไปใช้มาบนนี้โคตรดีเลยเฮานั่งตะแดดพู้นแต่4โมงพู้น
แม่น
โอ้ เฮาเบิ่งแบบบ่เบื่อตาเลยนะ
โอ้ ตะเวนก็กำลังสิตกดินเนาะ
แนมเบิ่งนี่ป๊าคักขนาด
สวยงามมันดีเลย แนมมึงทางนั้นเป็น
โอ้
นั่นเลย
เห็นว่าหลังคาบ้านเขาได้
แม่น
แสดงว่าสายตามันโป้ไกลพอสมควรเติบเห็นบ่ขาวๆมันบ่ได้ไกลๆได้ขัดไปนะ
แม่น โอ้ไกลเลย
ไกลขนาดนี้หลังเครือข่ายยังเห็น โอ้บรรยากาศ
ว่าเลย เฮามานี่มันเขตอันนั้นเมืองวิละเลยได้แต่ว่า
ตัวนี้บ่
ฮะ
ตัวนี้เขตวิระ
เขตวิละเลยได้
โอ้
ที่เฮามาตอนนี้ฮะ
โอ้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 
ฮะ หวังได้นี่ก็ พากันไปหาการป่าทุกคนการป่าก็ได้ก็บ่หลายนะ เพราะว่าอยู่ด้านเด้ทุกคนอยู่ด้านเนี่ยมันสิเป็นอ่างน้อยๆน้อยๆนะแล้วก็มีปลามีพวกปลากังแล้วก็ มีเขียดมีหยังนั่นแหละ แล้วก็ได้หนูตัวหนึ่งพร้อมพอดีเราเห็นอยู่เทิงกงไม้นะ รับคักกันเลย อ่ะ นี่ก็ ปลา มาได้เฮ็ด เป็นได้มาครั้งแรก มาปลาครั้งแรกเลยแล้วนี่ปลามาครั้งแรกเลย
ใช่ใช่ใช่
ไหวบ่ ไหวบ่ไปเลาะกันปลา มื้อหน้าสิมาอีกบ่ ฮะ
อืมอืม
มาอีก
อืม
<laughs> มื้อนี้พากันนอนอยู่เทิงนี่นะ
ใช่ ใช่ทับเราไหม ใช่ทับเรา
โทรศัพท์ อยู่เทิง
เอ้า
โอเคสำหรับ กลางคืนนี่ก็ สำหรับมื้อนี้เฮาก็ สิ พักผ่อนทุกคนนะเพราะว่าพากัน
กินเอาแล้ว
ไปหาการเขียดการหยังการปูการปลาก็ได้ของกินอยู่ก็บ่หลายปานใดนะ บัดนี้ก็ พักผ่อนต่อใส่มื้ออื่นเช้าไปเลยทุกคนนะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิถ่ายให้รับชมอีกเทื่อหนึ่ง โอ้มื้อนี้มีเด็กทำความสะอาดมาพร้อมนะ กวาดขี้ยงกวาดขี้เหงื่อ อ๋อเข้าเฮาบ่นี่ฮะ
อืม แม่เนี่ยหมดที่เลิกเลย้
โอ โธ่
หมดอันนี้ตั้งดีขนาดนั้น คือแบบว่าหูได้ยินนะเสียงเว้านะแต่ตาน่ะแบบหลับในแบบมื่นเนี่ยนะแต่เว้ายังบ่ได้ปากบ่ได้ สมอง นี่อะไรเห็นนะ เป็นบ่เห็นนะ อะไรเห็นนะ
จบลงนะพ่อ
โอ้
ลงนี่
บรรยากาศดีขนาดนี้ ตื่นเช้ามาเนี่ยอยู่จุดเนี่ยมันสิสูงทุกคนมันสิสูงแล้วแบบบรรยากาศมันก็ ถือว่าสวยงามเลย ลมเย็นว่อยๆนะ
กองไฟซ้ำก่อน
โมงปลุกเฮา มาป่านี่ ถ้าเกิดว่าบ่มีโมงบ่มีหยังกันนี่แหละ สบายเลย จักโมงจักโมงมันสิคันนะตอนเที่ยงคืน แล้วก็ตอน ตี 4ประมาณนี้ มันสิคันนะ มาได้ครัวหนู
เออ นกคนหนู หนูได้มาคืนนี้เด้อ
ถือว่าผิดพลาดไปตัวหนึ่งเนาะเมื่อคืนเนาะ
อืม ผิดพลาดนก
เห็นนกง่อยตะโปดอยู่
ใหญ่ได้นกตัวนั้นเด้อ ใหญ่นะ
<laughs>
นี่ก็ หามัน
มาได้ทุกคนกินข้าวนำกัน นี่ก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิได้ย้ายไป อยู่บนใหม่นะทุกคน ไปหาอยู่แคมป์น้ำพุ่นแหละหากินง่ายๆนะ ของกินเฮามื้อนี้ก็ มีตำแตงปิ้งหนูแล้วก็ ปลา
กินแบบง่ายๆแล้วเนาะ คืนหนึ่งเขาบ่ได้ป้าก็แห้งเต็ง แห้งแล้ว ป้าก็ยากขนาด คือว่าแล้วมันขึ้นบนมันบ่มีบนหากินเลย
มันบ่มีน้ำ
ขึ้นอยู่บนสูง
บอนนี้ครับคนเขาบ่ค่อยมาอยู่นะครับเพราะนั่นแหละมันหากินยากทุกคน และอีกอย่างมันเป็นด่าน เอา นี่ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็สิได้จบคลิปปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละทุกคนเดี๋ยวจังได้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพุ่นแหละทุกคนพบพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย